สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Cont.Fusion Channel ครับผม The Undertaker S H F ครับ Dead Man Walking Undertaker มีเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนมือแล้วก็ใส่หมวกครับ The Undertaker มามมาม จับยืนปุ๊บยืนเลยครับ เยี่ยมมาก ไม่ดื้อฮะ Undertaker ไม่ดื้อ อุ๊ปส์ อ้าว อืม ไม่ได้แตกนะ ไม่หักนะ โอเค เข้าไปคืน โอเค เข้าแล้ว มา Undertaker ครับ ยืนดีๆ ก้มหน้า เงยหน้า หมุนซ้าย หมุนขวา อ่า โอเค กางแขน หมุน ศอก ศอกได้เท่านี้ครับ ข้อมือ แต่ไม่มีไบเซปนะ เออ โอ้โห ไม่มีไบเซปแต่ว่า แขน แขนเล่นหมุนได้อย่างนี้เลย โอ้ ไม่มีไบเซปครับ แต่ว่า ใช้ข้อศอกหมุนได้แบบนี้แทน ก้มตัว อ๋อ ได้เท่านี้ เอนตัว เออ เอนตัวไม่เปิดนะ ตัวไม่เปิด แต่เอนได้ไหม ก็ ก็พอได้แหละเนาะ เวลาโค้งตัวก็ ไม่ค่อยเปิดนะ ก็เก็บดีอยู่ โอเค ชี้ครับ ดังก๊อกแก๊กละก๊อกแก๊กละ อย่านะ อย่าหักนะจ๊ะ อ่ะ กางขาได้เท่านี้ครับ เตะไปข้างหน้า อันนี้ดึง ดึงขึ้นดึงลงได้นิดหน่อยนะ เตะไปข้างหน้าครับ เตะไปข้างหลัง ติดตูดนะ เตะไปข้างหลังไม่ได้ เข่าครับ ถือว่าได้ค่อนข้างเยอะนะ ข้อเท้า อ่า บิดได้อย่างนี้เลย เวิร์บ อืม ปลายเท้า สำหรับหน้าที่ได้มาเพิ่มอีกสามหน้าครับ มีมองไปข้างๆ มีตาเหลือกแลบลิ้น แล้วก็ตาเหลือกเฉยๆ ส่วนอันนี้ หน้าเขาจะเป็นแนวแบบมองต่ำๆหน่อยนะ ลูกตาจะแบบมองต่ำๆหน่อย หมวกครับ หมวกไม่มีการเขียนชื่อใดๆนะ น่าจะใส่ได้กับทุกๆคน นี่ หมวก จริงๆผมเห็นเป็นกล่องใหญ่ๆอ่ะ ผมนึกว่ามันจะมีอะไรแบบ พิเศษพิเศษ ไม่มีเลยครับ ไหนมือ โอ้โห มือ ทำไมมีแค่นี้เนี่ย มีมือชูนิ้วโป้งไว้ใช้ปาดคอครับ ท่าเนี่ย เวลาทำตาเหลือกแล้วก็ เหยาะวู ส่วนมืออันนี้มันจะเป็นแบบขยับได้ครับ ขยับ ได้กี่นิ้ว สี่นิ้วเนาะ อ่ะ วืบ นี่คือความหมายของ Fighting Body เหรอ ก็คือแค่มืออันเนี้ยขยับได้เหรอ สำหรับการเปลี่ยนหัวนะครับ ดึง ก็จะเบียง ดึง ดึงหัวออกก็จะยังมีผม เหลืออยู่นะ ก็ อ่ะ ลองนี้สิ ถ้าเลียไอติม สำหรับการเปลี่ยนมือ อืม ดึง จับหมวกอยู่ไหม เฮ้ย อยู่อยู่นะเนี่ย เข้าสู่ช่วงวัดความสูงของ The Undertaker ครับผม Stone Cold Steve Austin The Rock ครับ Triple H Tony Stark Joker Suicide Squad Bruce Wayne Ron Weasley Snape Harley Quinn Happy Hogan Scarlet Witch Black Widow Peter Parker Scarecrow Hermione Granger Joker มิสเตอร์ Galahad Harry Potter Scott Lang Ghost โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ
โอ้โอ้โอ้ โอ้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  โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้